ครับครับผมสวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรก ตอนแรก เกี่ยวกับเรื่องเว็บไซต์ด้วยภาษา พี เอช พี ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะจะทำ เพราะว่ามีท่านอื่นทำเอาไว้แล้วเยอะ ทำดีกว่าผมด้วย แต่ว่าที่ตัดสินใจกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่า เพื่อช่วยเพื่อที่จะช่วยเพื่อน ที่แบบเริ่มเขียนเว็บไซต์ได้แบบมีแนวทางครับก็ไม่ได้ทำเพื่อแข่งกับคนอื่น หรือเพื่อทำมาหากินอะไรนะครับ ทำฟรีครับอ่าโอเคครับก็เรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันอันนี้เป็นตอนแรก ผมลงโปรแกรม Eclipse ไปแล้วอ่าอันนี้ตัวนี้อ่าโอเคมันใช้ยังไงมันเข้ายังไงมาดูครับว่าทำยังไงก่อนอื่นเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับพิมพ์ว่า localhost จากนั้นคลิกที่ พี เอช พี เอช พี MyAdmin ใส่รหัสผ่านครับผมพิมพ์แบบวางแบบเขาสร้างมาอย่างนี้อยู่แล้วครับมันรู้แบบถ้าผ่านสร้างเองใครจำไม่ได้แล้วใช้ชื่อกันใช้ชื่อรหัสผ่านแล้ว user เข้าใช้เป็นชื่อเดียวกันก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่เก่งเพิ่งเริ่มทำอะไรที่มันเริ่มจากง่ายๆก่อนทำมาแล้วครับแต่ว่าเจอหน้าเลย โอเค กด อันนี้เป็นฐานเป็นฐานข้อมูลตัวเก่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ผมทำไปแล้วห้าห้าตาราง เดี๋ยว จะทำให้ดู ใหม่หมดเลยว่าทำยังไง เนี่ยลูกบาศก์เนี่ย อ่าตั้งใหม่ สร้างฐานข้อมูลใหม่ได้นะครับเป็น แท็กแล้ว แท็กเราเลือกต่อ นี่มี ลงเรียงลำดับนะฮะ เรียกเรียกหนึ่งเป็น เนรอน ใหญ่ แค่นี้กดสร้างเลย เมื่อเราได้ฐานข้อมูลแล้ว เรามาสร้างตารางกัน ตารางตารางตาราง โอเค ผมขออนุญาตใช้ชื่อเลยไปกันนะ ที พี เอ็น ที พี แอล Admin ไปเลยเก้าเวล ลงมือครับ แต่ว่าจะได้แถวใหม่ไหม แอดมิน ไอ ดี สร้างสร้างตาม ตรง ตรง field แต่ละ field ตัวแต่ละตัวนะครับ เราก็ ออกแบบได้นะครับชื่อพวกนี้ไม่จำเป็นต้องแบบชื่อแบบเต็มๆยาวๆอย่างเงี้ยจะใช้เป็นอักษรย่อหรือใช้เป็นอะไรก็ก็ได้ โอเค ครับประมาณนี้ ในแต่ละ field นะครับ มันก็จะมี ไอ ดี first name และ name ก็ username password level phone email date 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 เลย ตรง ไอ ดี ครับ ใช้เป็น int สิบเอ็ดตัว ความยาวสิบเอ็ดตัว ชื่อคุณวาชา ห้าสิบตัว ห้าสิบ ห้าสิบ แสน ห้าไฟล์นะยี่สิบพอ เลเวลเลเวลนะ ยี่สิบ พอนะโอนไม่น่าจะเกินอีกตัวมั้ง เขาเรียกราชาวาชาวาชา ครับ อันนี้ของไพ่เป็น ไทม์แอม อย่างนี้นะ ตรงไอดี ตรงไอดีให้เป็น primary key ที่เป็น auto increment อ่าโอเคครับ กดบันทึกครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขากดเซฟ อ่าโอเค อันนี้ให้เป็น เรียวให้คนดูนะครับ อ่ะอันนี้เราได้แล้วถึงหนึ่งตาราง อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นการ การสร้างฐานข้อมูลใหม่ สร้างตาราง ขออนุญาตกลับไปดูอันแรกที่ผมทำนะ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย อันที่สอง สาม สี่ เอามา เรามาที่โปรแกรม ที่เรียกว่า กดเว็บไซต์ อืม เราสร้างโฟลเดอร์ด้วยกัน ผมตั้งโฟลเดอร์ไว้ว่า catalog มาที่ไหนเนี่ย มาที่ S C S W W โฟลเดอร์ catalog เนี่ยตามผ่านนี้นะครับ site name catalog โอเค location local site name folder เอ curve W นี่เลย ที่เราสร้างเมื่อกี้ เป็นที่เก็บ ไฟล์ไฟล์งานไฟล์ โอเค มาที่เซิร์ฟเวอร์ครับ กดหมวก เนี่ยเป็น local network อ่า ขออนุญาตออกที่เลย โอเคครับ localhost copy นะครับ อ่า กด กดตรงนี้ครับกดเบานะครับ แล้วก็ save อ่านี่ อ่า นี่ฮะทำทำตามผมเลยแบบนี้ หรือใครจะตั้งชื่อโฟลเดอร์อื่นเป็นชื่อโฟลเดอร์อะไรนะก็ช่างเถอะแต่ว่าทำแบบนี้ฮะ ไม่ได้ advance เนี่ย อย่างนี้ครับ ก็ที่เป็น PHP MyAdmin แล้วกด save กด save save ครับ เราได้มาแล้ว ไฟล์ จากนั้นมันยังไม่ไม่จบแค่นี้ครับ เพราะมันต้องมีการการสร้าง connection สร้างฐานข้อมูลนี้มันเข้าแบบ เข้ากับตัว โปรแกรม Dream ของเรา อ่ะไปที่ Windows ครับ อ่ากดกดเรียก แล้วก็ Napier กดเลยครับ อ่า มันก็จะโผล่มาตรงนี้ครับอ่ะดันขึ้นไป โอเค จากนั้นมาที่ Database ครับ กดบวกครับ พิมพ์ไปครับว่า my hot พิมพ์ แบบนี้ก็ได้พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้ แต่ว่าต้องจำได้ว่าชื่ออะไร ตรงนี้ครับแล้วก็ copy มา หรือพิมพ์ไม่ได้ผมที่เกียจพิมพ์ เออ เนี่ยรูท ผ่านแล้วรูท กดที่กดเลนครับ อันนี้หาข้อมูลที่เราที่เราสร้างกันไว้เมื่อกี้ หาข้อมูลที่อะไรก็เรียกตามนั้น ผมขอเรียกหาข้อมูลของผมเลยนะ เรียกอะไร ที วี กดโอเคครับ โอเคครับว่าผ่านไหมอ่าไม่มี error ผ่านแล้วโอเคแล้วกด ดูครับว่าหาข้อมูลมาไหม ไปที่ table อ่าหาข้อมูลมา ครับผมก็ คลิปแรก คลิปแรกก็มีประมาณนี้สร้างฐานข้อมูลสร้าง สร้าง connection เชื่อมต่อ แล้วก็สร้างเอ่อ site เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพา ลงมือ สร้าง หน้าเว็บไซต์กัน หน้าแรกก่อน ให้เดี๋ยวหาทำระบบล็อกอิน ระบบเพิ่ม ข้อมูลพนักงานเพิ่มลบแก้ไข พวกนี้นะก็ตามมา ก่อน ส่วนคลิปแรกขอจบแค่นี้นะ